สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูรถเชฟนะครับ อาการแบตเสื่อมนะครับ อันนี้คลิปที่เพื่อนก็ส่งมาถามนะครับ เพื่อนๆส่งมาถามนะครับ คลิปนี้นะครับ ทีนี้ ผมบอกผมก็บอกเข้าไปว่าแบตเขาเสื่อมนะครับนะ แบตมันเสียแล้ว ให้ซื้อแบตเปลี่ยนใหม่นะครับ แค่นี้ก็หายแล้วครับ ไม่ต้องไปเข้าอู่เข้าอะไรหรอกนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าแบตเขาเน่ะมัน สิบสอง โวลต์อยู่นะช่างนะครับ ผมก็เลยถ่ายคลิปนี้นะครับ ส่งกลับไปให้เขาดูนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ก็นี่นะครับ สิบสองจุดห้า เห็นไหมครับ ก่อนที่มันจะสตาร์ทนะครับ แต่ทีนี้พอมันดึงโหลดนะครับ คอยดูนะครับ นี่ครับ พอไดมันดึงนะครับ ไปสตาร์ทนะครับ แบตเหลือ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ทีนี้ของเพื่อนคนนั้นน่าจะนะครับ แบตมันตอนไม่มีโหลดนะครับ มันก็ สิบสอง นะครับ แต่ตอนสตาร์ทอ่ะ มันมีโหลดนะครับ มันทำให้ไดอะครับ มันไฟมันไม่พอนะครับ ไดมันเลยสตาร์ทไม่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ